สวัสดีครับ ผมคุโรสระนะครับวันนี้ผมจะมาจัดอันดับอนิเมะที่ผมไม่ชอบในปี 2022 นะมีอยู่ 5 เรื่องนะซึ่งบอกไปก่อนคลิปนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆนะครับไม่ใช่อันดับอนิเมะจากเว็บคะแนนพวกนี้หรือว่าเป็นความรู้สึกของคนอื่น อันนี้คือของผมคนเดียวนะใครชอบไม่เหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์ได้ อันนี้ส่วนตัวผมล้วนๆนะครับ บอกเลยว่ามีเรื่องที่ว่าทุกคนชอบกันแบบว่าผมส่วนฐานมีนะ อันดับที่ 5 ครับ ได้แก่เรื่องโบจิ The Lost โอ้โหเนี่ยมาถึงอันดับ 5 ก็บอกเลยฮะเรื่องนี้ผมปกติผมไม่ค่อยชอบดูแนวประมาณนี้แล้วแนวแบบวงดนตรีหรือแนวไอดอลพวกเนี้ยผมไม่ค่อยถูกจริตจากแนวแบบนี้เท่าไหร่ผมเลยอาจจะไม่ค่อยแบบรู้สึกอินอะไรมาก เรื่องนี้ผมก็ไม่ได้อินนะมามุดผมก็ขำมามุดผมก็ไม่ get ไอเนี้ย ผมรู้สึกไม่ค่อยถูกจริตเท่าไหร่ผมดูไปผมค่อนข้างจะเบื่อพูดว่าพูดนี้ คือเรื่องมันก็ดีเกี่ยวกับสร้างความฝันในเนี้ยแบบว่า แบบเป็นดนตรีพวกเนี้ยแต่ว่าผมไม่ได้อินกับเรื่องราวอะไรมันมากขนาดนั้นไม่ได้รู้สึกว่าซาบซึ้งขนาดนั้นตอนที่ผมดูผมให้คะแนนอยู่ที่ 3.5 เป็น 10 คะแนน อันดับที่ 4 ครับ ชีวิตตัวประกอบยามตูชั้นอยู่ญาติเมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มอะเรื่องนี้เป็นอนิเมะที่ว่า มีกระแสไม่ชอบเยอะเหมือนกันนะซึ่งผมก็อยู่ฟันเดียวกันนะอันนี้ภาพละครแบบโหมันดูเบลมากอะรู้สึกว่าหนังภาพเนี่ยมันก็ถึงเท่าไหร่บทระหว่างเรื่องนะค่อนข้างน่าเบื่อนะความรู้สึกนะแต่ว่าเรื่องหนังภาพนี่ก็ช่วยให้น่าเบื่อไปดูไปมันขัดใจเหลือเกินเว้ยมันจะเป็นตาเพลงนี้วะ MV ใน OP มันยังดูแบบแปลกๆอะเพลงพอแปลว่า MV แบบ แข็งเหลือเกิน 3 คะแนนเป็น 10แบบอันดับ 3อะ ผู้กล้าซึมซ่ากับจอมมารสู้ชีวิตซีซั่น2 part 1นะเป็นการกลับมาในรอบหลายปีเลยครับโอ้โหนึกว่าจะมี part ต่อเสียแล้วแต่ว่า ก่อนหน้านี้มันมีนิยาย ซึ่งผมรู้ว่านิยายความจบมันเป็นอะไรแล้ว แล้วผมไม่ชอบทำให้ผมการดูอนิเมะมัน drop ไปด้วย ผมรู้นะความจบมันคืออะไรแถมไม่ชอบด้วยประเด็น ทำให้ระหว่างดูผมรู้สึกว่าอึดอัดน่าเบื่ออึดอัดอะดูไปน่าเบื่อ ลายเส้นเปลี่ยนด้วยแต่เราชอบลายเส้นของเซียแรกว่าแถมแม่งจะแบ่ง part มันจะแบ่งทำไมวะ แม่งแบ่งข้ามปีได้ประเด็นเดี๋ยวนี้อนิเมะแม่งแบ่ง part เลยเถอะก็นั่นแหละครับส่วนตัว3คะแนนเป็น10อันดับที่ 2 ครับ ชีวิตใหม่ไม่ธรรมดาของราชาปีศาจขี้เหนาครับเรื่องนี้จริงๆเป็นอนิเมะที่ว่ามีเปิดเจียเปิดปอได้ค่อนข้างโอเคนะเปิดปั๊มแรกอะแต่พอหลังจากนั้นครับเงี้ยวเลยครับ <laughs> ฉากต่อสู้คือห่วยมาก อย่างเช่นฉากที่ไปช่วยอีลีน่าเนี่ยไปช่วยก็น่าเหลือเกินต่อสู้ไม่ได้อารมณ์เลยครับไม่ได้มันเลย มันก็แนวปามสู้นะน่าเบื่อปละครมีมาตัวนั้นมาขานด้วยโอ้โหเพเกินกิน ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้ผมให้คะแนนอยู่ที่2คะแนนเป็น10ครับ อันดับที่ 1 ครับ เรื่องนี้ผมเคยรีวิวแล้วนะ อันดับหนึ่งนี่ครับบอกเลยเป็นอนิเมะภาพเป้าอะซึ่งก็คือเรื่องสะดุดรักยายแฟนเช่าครับซีซั่น2บอกเลยว่าอนิเมะเรื่องนี้ผมเคยอ่านมาก่อน ก่อนอนิเมะมาอ่านเวอร์ชันอ่านเนี่ยมันยืดยืดเกินจนผมขาดทิ้งเนี่ยแล้วพอมาเป็นอนิเมะผมน่าเบื่อชิบหาย เบื่อพระเอกเลยนะเบื่อพระเอกเป็นพระเอกที่ผมไม่ค่อยชอบเลยไม่ใช่ไม่ค่อยชอบเดียว ไม่ชอบเลยดีกว่าเออในโลกอนิเมะคือแบบตัวละครนี่เป็นตัวละครชายที่แบบว่าผมไม่ชอบมันเลย พัฒนาการตัวละครช้า อะไรของมันแม่งก็ไม่รู้แต่ข้อยิบบางคนแม่งชอบคนนี้ได้เลยก็ไม่รู้ แต่มาชอบคนนี้ทำไมพระเอกต้องแบบนี้พระเอกแม่งแบบจะขี้แพ้ก็เออพัฒนาการตัวละครก็ช้ายิ่งในมังงะนี้โอ้โหมันยืดชิบหาย พอมันเป็นอนิเมะมันก็น่าเบื่อครับซีซั่นแรกนะมันก็ยังพอดูได้นะตอนที่มันยังไม่ค่อยยืดมากอะแต่พอมาตอนนี้คือแบบมันยืดจ้าๆเลยอะข้อดีตัวละครหญิงสวยน่ารัก แค่นั้นตอนเนี้ยคะแนนผมให้อยู่ที่ 1 คะแนนเต็ม 10ครับก็จบไปแล้วกับอันดับอนิเมะที่ผมไม่ชอบสุดในปี 2022 นะ5อันดับความเห็นของผมมันไม่ปนใครแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวนะ ความรู้สึกส่วนตัว ใครมีอันดับของตัวเองก็สามารถคอมเมนต์คุยได้ว่าไม่ชอบเรื่องไหนในปีนี้มันจะกี่เรื่องก็ได้ไม่ประห้าเรื่องแล้วเอามา10เรื่องก็ได้หรือ20เรื่องก็ได้ถ้าเกิดถึงนะก็เรามาคุยแลกเปลี่ยนกันได้ครับซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ